<laughs> ตามไปตามไป ตามไป โอ้โห อ้าวสีชมพูกับสีแดงบาดนี้ อุ้ยในครัวโอนอัวหยังกันเนาะ คนละรุ่น
อ๋อคนละรุ่น
จะเหมือนกันที่ไหนละคนละอย่าง
ไม่เหมือนเนาะ อ๋อป้าดามันอันนี้
คนละอย่าง ของป้าไทยบ้านมันรุ่นเก่า อะไร อะไรอะไร ฮะ คือตื่นคือเต้นแท้ อ้าว เดี๋ยวค่อยจะลืมสายชาร์จค่อยแล้วนี่ สายชาร์จลืมอันนี้ตายเลยล่ะ ว่ามีอันชาร์จเลย
ดีนะเดินเข้ามา
ยิ่งมีสายเดียวอยู่
ดีนะโอ้โหเราไปก็จนมืดเลยเนาะ
อืมสองสามชั่วโมงนู่นนะไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ
เลย
อืม
ทำอะไรกันหรอคะ
แค่ได้กลิ่นพริก
นี่
กำลังทำน้ำ
กระเทียม
โอ
จิ้ม
รากผักชี
้
ใจดีเลี้ยงหมูกระทะ
ก็น้ำลายไหลแล้ว
โอ
เชฟเสื้อ
เชฟกำลังทำน้ำจิ้ม
เชฟเสือพาไป
อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
เออเอาจิ้มซีฟู้ด
สูตรโรงแรมห้าดาว
โอ
โรงแรมห้าดาว
สมัย้พี่เสืออยู่ที่ทำงานโรงแรมไงก็
แต่แม่ดาชอบน้ำจิ้มแบบนี้แหละแม่ดาไม่
ไปจำสูตรจากแม่
หอม
ชอบนะน้ำจิ้ม
ครัวมา
หอ
โอ้ย
หวาน
มมากเลย
หอมหอมถึงนู่นเลย
หอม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 
หอมไปถึงนู่น อือ
อ๋อ
สดใหม่ทุกวันนะ
หอมมะนาวโอ้ดูนะ
โอ้
หอมมาก หอมมาก
โอ้เสือตาโต
โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลย
นี่นี่ นี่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 ขนาดยังไม่ได้ปรุงเลยเนี่ย
เออเออเออ
อืม
อือหือ ลองสิ
ๆอุ้ยหอมรากผักชี
อืม อืมใส่รากผักชีด้วย อือหือ ต้องเอาให้หมดนะคุณผู้ชมนะฮะ
อืม
เสียดายค่ะเสียดายค่ะ
เสียดายเสียดาย
เสียดายเลยใช่ไหม
โอ้ หอมจริงเสือ
อืม
ภาษาอยู่กินก่อนก็ได้เดี๋ยวเสือไปส่ง
ไม่เป็นไร ขอบคุณมากค่ะ
อ่าไม่อยู่แล้วต้องสรุปไม่อยู่แล้วภาษา
เออจ้า ขอบคุณทุกคนค่ะ
เสือว่าจะไปส่งตรงสี่แยกกุดเรือคำอยู่
เสือ
<laughs>
เสือเราก็ไม่อยู่นะ
ขอขอให้
หืม
เราก็ไม่อยู่นะ
กินแซ่บๆจ้า
ตามสบายเลยเด้อ
จะไปไหนจ๊ะ
โอ้โห
เข้าบ้าน
อุตส่าห์จะไปส่งถึงสี่แยกกุดเรือคำ
สบายเลยนะ
เอาแค่ตรงนี้มั้งเสือ
อืม
เอามาตุ้มมาโฮมกันก็ได้นั่งกินแต่ผัก
สี่แยกจำเอ่อสามแยกจำปาดงนี่ก็ได้
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอก
ก็ได้ตัว นั่งกินแต่ผักก็ได้
เออบ่เป็นหยังดอก
ขอบคุณทุกคนนะคะ เดินทางกลับแล้ว
ดูดูดู
ค่ะ
พี่เสือ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ
ไลฟ์สดอยู่นี่นะ แต่เจ้าของช่องคุณอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเอาต้องสดเอาต้องสดนะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
<laughs>
โอ้โห ทั้งสองอย่างเลยเนาะ
เอาหมดเลย
ผู้ใหญ่ใจดี
เอาหมดเลย
เออโอ้ นักกีฬาเล่นเล่นบอลกัน
ไปกลับแล้วกลับแล้วเด้
เอ
อทุกคน
อ นี่นะคะ นี่นะป้าไท ป้าไทยบ้านก็เอารถมาแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ
สีแดงสวยมาก
อืม
สดนะ
นี่สีแดงอาย่าลองยัง
สดเลย ค่ะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับเลยนะคะ
ย่าต้องลองของพวกหนูนะ
สวัสดีค่ะ
เออเอาลอง